ดีค่ะ วันนี้จะพามาดูรถ Mazda Familia นะคะ เป็นรถที่ลูกค้านำมาติดตั้งเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หลายคนที่ใช้รุ่นเนี้ยหรือว่ารถรุ่นเก่าๆอ่ะจะรู้ดีว่ารถพวงมาลัยธรรมดา มันจะหนักอยู่แล้วใช่ไหมคะ ลูกค้าก็เลยนำมาติดตั้งเพื่อที่จะได้ขับง่ายๆ แล้วก็ลื่นหมุนพวงมาลัยง่ายๆ เบามือนะคะเดี๋ยวพามาดู เราเข้ามาดูนะคะว่าพวงมาลัย ถ้าอาการพวงมาลัยเดิมๆเนี่ยมันจะหนักประมาณไหน แล้วก็ถ้ามันเปิดเป็นโหมดเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วมันจะเบายังไงนะคะ เข้ามาดูนะคะ ตอนเนี้ย รถมันปิดสวิตช์อยู่เนาะ มันก็จะแบบ พวงมาลัยมันก็จะหนักใช่ไหมคะพวงมาลัยธรรมดา เพียงแค่เราเปิด มาที่สวิตช์ออนนะคะ ประมาณ5 วินาที พวงมาลัยก็จะเบาเลยเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือ ใช้อย่างนี้หมุนได้เลย นี่ เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ สำหรับรถที่ติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ระบบที่เป็นเกี่ยวกับพวงมาลัยธรรมดามันพวกกระปุกน้ำมัน power ต่างๆเราก็จะไม่มีแล้วนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องแจ้งขนส่งค่ะ ในส่วนตรงนี้เราก็จะตัดปัญหาเรื่องพวกน้ำมันเลอะเครื่องยนต์อะไรไปได้ด้วยนะคะ ออกไปลองขับกันดูนะคะ ว่าแตกต่างจากเดิมยังไงนะคะ เราก็ขับรถได้แบบชิวๆเลยนะคะ นี่ มือเดียวได้เลยนะคะ เลี้ยวตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ ง่ายๆเลยนะคะ แค่เปลี่ยนจากพวงมาลัยเดิมนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ฟิลการขับก็เปลี่ยนไปแบบง่ายๆ สบายๆ ก็ประมาณนี้นะคะ สนใจก็ติดต่อมาที่อูตู่เอเชียได้นะคะ เดี๋ยวค่ะ เนี่ยค่ะ จะย้ายจะหมุนอะไรก็แบบสะดวกสบาย ปกตินี่คือฝืดแล้วแบบเราต้องหาที่กว้างๆเวลาแบบ อันนี้ก็รอลูกค้ามารับรถนะคะ ส่งงานได้ โอเคค่ะ